10 สัญญาณเตือนภัยว่าเพื่อนร่วมงานกำลังเอาเปรียบคุณ การตรวจสอบว่าเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนต้องใช้ความระมัดระวังและวิจารณญาณ อย่างไรก็ตามข้อบ่งชี้บางประการที่อาจช่วยให้คุณสังเกตความผิดปกตินั้นมีดังนี้ 1. พฤติกรรมหลีกเลี่ยงหน้าที่รับผิดชอบหรืองานที่ยากลำบาก 2. การย้ายภาระงานให้ผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร 3. การรายงานผลงานที่สูงเกินจริงหรือการอวดอ้างผลงานของตนเอง 4. การปกปิดหรือเก็บข้อมูลสำคัญไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว 5. การปฏิบัติอย่างลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติต่อบางคน 6. การวิพากษ์วิจารณ์หรือให้ร้ายผู้อื่นเพื่อปกปิดข้อบกพร่องของตนเอง 7. ความไม่โปร่งใสในการทำงานหรือการใช้ทรัพยากรขององค์กร 8. การขโมยแนวคิดผลงานหรือคุณูปการของผู้อื่น 9. การเรียกร้องสิทธิพิเศษหรือผลประโยชน์ส่วนตัวเกินควร 10. การเสแสร้งทำงานหรือหลอกลวงเพื่อหลีกเลี่ยงการทำงาน หากสังเกตเห็นพฤติกรรมเหล่านี้อย่างต่อเนื่องก็อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณกำลังเอาเปรียบหรือประพฤติมิชอบ อย่างไรก็ตามการสรุปข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานอันชัดเจนและควรทำอย่างระมัดระวัง